ครับเจอกันอีกแล้วนะครับ <laughs> เช้านี้ที่แม่แตงก็อากาศหนาวนะครับ วันนี้ พี่ชายมีเมนูอาหารเด็ดนะครับ ที่น้องๆแฟนคลับจากทางบ้านแนะนำมานะครับ เดี๋ยวตามเข้าไปดูในครัวดีกว่านะครับ ว่าเมนูวันนี้พี่ชายทำอะไรทานนะครับ โอเค ครับวันนี้พี่ชาย จะมาทำ อาหารนะครับเป็นข้าวผัดนะครับ ข้าวผัดสำหรับสองที่นะครับ ข้าวผัดเนี่ยตั้งชื่อว่าข้าวผัดอ่าม๊านะครับจากคำแนะนำของแฟนคลับ นะครับน้องแฟนคลับ ที่ใช้นามว่าดูดีพลาซ่านะครับ น้องเขา เล่าให้ฟังว่าอ่าม๊ามาจากเมืองจีนนะครับแล้วก็มาทำ อาหารให้หลานๆทานนะครับหลานๆนี่ชอบกันมากนะครับก็ให้อาอ่าม๊าเนี่ยทำแทบทุกวัน ก็คือข้าวผัดอ่าม๊านะครับ สิ่งที่มีนะครับจำเป็นก็มีนะครับ อ่า เนื้อเนื้อสัตว์นะครับเนื้ออะไรก็ได้นะครับอะไรก็ได้แต่พี่ชายเนี่ยมีไก่นะครับมีเนื้อไก่ก็เลยใช้เนื้อไก่เนี่ยสองขีดนะครับ ไข่ไก่สองใบนะครับ อันนี้เป็นข่าอ่อนเอ้ยเป็นขิงอ่อนนะครับเป็นขิงอ่อน ขิงอ่อนซอยครับ อ่าอันนี้เป็นกระเทียมสับ นะครับอันนี้น้ำตาลทราย อ่า ครึ่งช้อนชานะครับ อันนี้เป็นอ่าซีอิ๊วขาวเห็ดหอม อ่าสองช้อนชานะครับแล้วก็ รสดี สองช้อนชาแล้วก็อันนี้เป็นผักกาดดองนะครับผักกาดดองนี่พี่ชายใช้หนึ่ง สอง ประมาณสามใบนะครับสามใบแล้วก็มาเดี๋ยวมาซอย ผักกาดดองก่อนนะครับ พี่ชายจะซอยผักกาดดองให้ดูก่อนนะครับ ซอยผักกาดดองนะครับก็ก็ เอากรีดให้มันอย่าให้มันเป็นเป็ดแผ่นใหญ่นักนะครับแล้วก็มารวบ แล้วก็ตัดนะครับอ่า แล้วก็ซอยบางๆนะครับ ซอยบางๆ เมื่อซอยผักกาดดองเสร็จแล้วก็ได้ประมาณนี้นะครับผักกาดดองนี่ต้องล้างให้สะอาดก่อนนะครับล้างสะอาดแล้วก็บีบน้ำทิ้งนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตอนผัดผัดอย่างไรนะครับ เปิดแก๊สใส่น้ำมัน นิดเดียวนะครับน้ำมันก็ นิดเดียวก่อนนะครับ นิดเดียวขนาดนี้นะครับ เพื่อจะ เจียวไข่ก่อนนะครับตอกไข่ใส่ก่อน ไข่สองใบนะครับทำสองที่นะครับนี่ทำสอง สองที่นะครับก็ก็เขี่ยไข่แดงนะครับอ่า เดี๋ยวปล่อยให้ไข่มันสุกก่อนนะครับ แล้วก็เกลี่ยให้ อ่าให้สุกให้ทั่วนะครับ แล้วก็ตักพักเก็บไว้นะครับ ตักขึ้นพักเก็บไว้ก่อนนะครับ ตัก ขึ้นพักเก็บไว้ก่อน ตักพักเก็บไว้แล้วนะครับใส่น้ำมันอีกนิดหนึ่งนะครับไม่ต้องมากนะครับ ข้าวผัดเนี่ยอย่าให้ใส่น้ำมันมากนะครับแล้วก็ ใส่กระเทียมลงไปเจียวครับเจียวกระเทียม เจียวให้หอมนะครับ เจียวกระเทียมให้หอม เมื่อกระเทียมหอมแล้วนะครับใส่ไก่ลงไปเลยครับไก่ ไก่นี่จานละขีดนะครับใส่ จานละหนึ่งขีด ช่วงนี้ก็ใส่เลยนะครับใส่ ใส่รสดีเป็นนะครับทั้งหมดนะครับใส่รสดีทั้งหมด ซีอิ๊วขาวครับซีอิ๊วขาวอ่า แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะครับ ผัดให้เข้ากัน จนกว่าเนื้อเนื้อสัตว์เนี่ยครับ จะ สุกพอสมควรนะครับแล้วก็ ใส่พริกไทยครับใส่พริกไทยเหยาะนิดๆนะครับไม่ไม่ต้องเยอะนะครับเผื่อเด็กทานไม่ได้นะครับ พอไก่เริ่มสุก แล้วครับก็ ใส่ข้าวสวยเลยครับ ใส่ข้าวสวยอ่า ผัดข้าวสวยนะครับสองถ้วยนะครับสำหรับสองที่ นะครับ อ่า ในช่วงนี้ก็ใส่ ใส่ ขิง ซอยนะครับอ่าใส่ไปเลย แล้วก็ใส่ ผักกาด ดองซอยนะครับใส่ไปเลยครับ แล้วก็คลุกให้เข้ากัน ทำง่ายครับอร่อยด้วยพี่ชายลองทำมาสามครั้งแล้วอันนี้เป็นครั้งที่สี่แล้วครับ เพราะว่าน้องเขาแนะนำมาเราก็ต้องต้องหาสูตรให้ได้ก่อนนะครับ ว่าสูตรขนาดไหนนะครับถึงจะมาทำเป็นคลิปได้นะครับ อ่าเมื่อเมื่อ ได้ที่แล้วนะครับก็ใส่ไข่ซึ่งเราพักเก็บไว้นะครับ คือถ้าทำอย่างนี้ไข่มันก็จะไม่ติดกับข้าวนะครับแต่มันก็สวยงามนะครับ นี่กลิ่นเริ่มหอมแล้วครับหอม พี่ชายไม่เคยทานนะครับแต่ว่าน้องเขาแนะนำมาว่าอย่างนั้นก็ก็พี่ชายก็ลองทำดูนะครับ ปรากฏว่าอร่อยจริงๆอร่อยครับ ลองทำกันดูนะครับอาหารง่ายๆ เสร็จแล้วก็ สุดท้ายนะครับก็ใส่น้ำน้ำน้ำตาลทรายนิดเดียวนะครับน้ำตาลทรายเนี่ยอย่าให้ออกรู้สึกว่าหวานนะครับ เอาละครับเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วน่าทานมากนะครับ เดี๋ยวตักใส่จานนะครับเดี๋ยวเจอกันที่โต๊ะเลยนะครับ อ่าโอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้าวผัดอ่าม๊านะครับอ่ะทานเลยน้องแจม ทานเลยน้องแจม
ครั้งแรกเลยนะเนี่ย
อ่า ครั้งแรกแต่ว่าพี่ชายผัดทานเองหลายครั้งแล้วอ่ะจ้ะจนเป็นสูตรแล้วว่าอร่อยแน่นอนนะครับอืม
อ๋อเหรอ
อ่า อ่าลองชิมดูสิครับชิมดู ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มนะครับเพราะว่าทุกอย่างมัน perfect เรียบร้อยแล้วเป็นไงบ้าง
อืม ไม่เคยกินแน่
อือหือ
<laughs>
<laughs> อืม
อร่อยอร่อยค่ะ คือไม่ต้องบีบมะนาวเพราะว่ามันได้เปรี้ยวนิดๆจากผักกาดดอง
ถูกต้องอือหือ
แล้วก็เผ็ดจากขิง นี่
ร้อนเป็ดอือหือ
หอม
เวลาเคี้ยวเนี่ยมันจะเสียงตุ๊บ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 นะครับอ่าเพราะว่ามันเป็นผักกาดดองครับ ขิงซอยนะครับขิงอ่อนซอยนะครับ ไม่ถึงกับเผ็ดนะครับเป็นขิงอ่อนนะครับขิงอ่อนนี่หอมอร่อยนะครับ อร่อยมาก นะครับขอบคุณมากนะครับ ดูดีพลาซ่านะครับ <laughs> ที่แนะนำมาขอบคุณจริงๆนะครับ น้องคนไหนที่ แนะนำอะไรมาก็เชิญนะครับเชิญแนะนำมาได้
มีเมนูแบบที่ว่าคิดว่าคนอื่นไม่ได้ทานแน่ๆไม่เคยทานแต่ว่าที่บ้านน่ะทำเป็นประจำ
อือฮึ อือฮึ
เป็นสูตรของคุณแม่คุณเนี่ยคุณพ่อคุณแม่
ครับครับอ่าฮะ
อ๋อ
แนะนำมานะครับแล้วพี่ชายก็จะมาลองทำดูก่อนว่าต้องปรุงยังไงต้องใส่อะไรเท่าไหร่เพื่อจะให้เป็นสูตรเป๊ะนะครับ อืมอร่อย
ของแจมก็มีนะหลายอย่าง
อืม
แต่พี่แต๊กยังไม่เคยลองทำ เพราะว่ามัน
อะไรบ้าง
เพราะว่ามันเป็นแบบ ออกเหนือเหนือหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ออกเหนือเหนือหน่อยชอบเหนือ <laughs>
เดี๋ยววันหลังจะแนะนำมั่งอันเนี้ยอร่อยจังชอบมากที่แม่ทำ
เหรออืม ยินดีครับ อาหารแปลกๆเนี่ยบอกมาเลยว่า เช่น ไม่มีที่ไหนขายทำกันเองในครอบครัวทำทานกันเองเป็นสูตรที่คิดค้นเองในครอบครัวบอกมานะครับ <laughs> พี่จ่ายยินดี
เอาไหม
ครับทำอาหารเสร็จแล้วนะครับก็จัดโต๊ะให้สวยงามนะครับในครอบครัวเราเนี่ยมันง่ายๆนะครับเนี่ย น้องแจมเนี่ยจัดแป๊บเดียวนะครับในระหว่างที่พี่ชายเนี่ยกำลังเตรียมเครื่องผัดข้าวอยู่เนี่ยน้องแจมจัดโต๊ะเรียบร้อยแล้วเตรียมแล้ว เพียงแต่ว่าพอทำพอผัดข้าวผัดเสร็จก็มาถึงมาวางปั๊บ ถ่ายรูปได้เลยนะครับเราไม่ต้องไปไปโรงแรมใหญ่ๆหรูๆหราๆเพื่อจะไปถ่ายรูปไปเสียเงินนะครับอย่างนี้ก็เท่แล้วนะครับ <laughs> ไม่ต้องลงทุนนะครับ <laughs> ดอกไม้ก็อยู่ข้างบ้านเนี่ยส้มก็มะละกอก็อยู่ข้างบ้านอะไรเนี่ยนะครับ โอเคนะครับ ขอให้น้องๆทุกคนรักษาสุขภาพนะครับสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะครับ
ฝุ่นช่วงนี้ฝุ่น
ใช่
กรุงเทพ
ฝุ่น
แล้วมาเชียงใหม่แล้วตอนนี้ฝุ่น
นะครับ ดูดูแลตัวเองนะครับเพราะว่าไม่มีใคร เจ็บแทนได้ไม่มีใครป่วยแทนได้นะครับ ต่อให้รักกันอย่างไรก็แทนกันไม่ได้นะครับดูแลตัวเอง นะครับ พี่ชายกับน้องแจมต้องขออนุญาตลานะครับถ้าชอบก็กดไลค์นะครับถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับถ้าแชร์เนี่ยกดติดตามเลยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บบ๊ายบายแล้วเจอกันนะครับ